ต่อมาก็แนะนำเป็นโซนล้างจานนะครับ ให้ดูคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างสำหรับโซนล้างจาน ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวโซนล้างจาน มีเครื่องล้างจาน มีจุดพัก จุดเคลียร์ต่างๆ เคลียร์เสร็จแล้วก็ลงซิงค์แช่หรือล้างเบื้องต้น แล้วก็มาลงซิงค์แล้วก็เป็นน้ำร้อนนะครับฆ่าเชื้อแล้วก็ ล้างคราบไขมันออกให้หมดนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องล้างจานอบฆ่าเชื้อลมร้อนต่างๆนะครับทำให้จานแห้งก็เป็นการง่ายนะครับ สำหรับที่เล็กๆนะครับ ก็พื้นที่จำกัด อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น วางแผนห้องเครื่องล้างห้องล้างจานนะครับ มีฮูดดูดควัน ห้องล้างจานก็ต้องมีฮูดดูดควันนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดตัวเครื่องนี้ความร้อนถึง 8-90 องศา เปิดออกมาเนี่ยควันก็จะขโมงเต็มไปหมดเลย ก็ต้องมีชุดตัวดูดชุดหนึ่งชุดเล็กนะครับ เพื่อดูดความร้อนออกจากตรงนี้ออกให้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเคลียร์แล้วก็อ่างล้างนะครับ ให้ดูคร่าวๆอันนี้ก็จะมีสมมุติว่าเรารับจานมาจากห้องอาหาร ห้องอาหารเสร็จก็มาเคลียร์ในนี้ เคลียร์เสร็จก็แช่ แช่เสร็จแล้วก็ล้างนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องล้างจานนะครับ เมื่อเข้าเครื่องล้างจานแล้วเนี่ยออกมามันก็จะอยู่ในจุดพักแหลกประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะออกมาได้นะครับนำออกมาได้เลย จากจุดเครื่องล้างจานต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ ลักษณะก็ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เนี่ย มีเวลาเก็บจาน เก็บของมาจากลูกค้า เก็บมาจากห้องอาหาร เก็บมาจากจุด service ต่างๆเนี่ยก็นำมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ทิ้งเศษอาหารตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดล้าง ตรงนี้ก็เป็นที่ฉีด ตรงนี้ก็เป็นถังดักไขมันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องล้างจาน ตรงนี้ก็เป็นจุดนำจานออกมาพักออกจากเครื่องล้างจานนะครับ แล้วก็ลำเลียงจานเก็บไว้ตามที่ต่างๆ ด้านนี้อาจจะเป็นจานที่ใช้บ่อยก็เอาออกมาเรียงไว้ให้เขาเรียบร้อย พนักงานเขาก็มาหยิบจับจากอีกฝั่งหนึ่ง สมมุติว่าพนักงานทำมาด้านนี้ ก็หยิบจานนำออกไปใช้ได้เลย ทางสจวตหรือคนล้างจานเขาก็ล้างหรือว่าทำงานอยู่ภายในนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวอ่างล้างนะครับ ก็จะเป็นตัวซิงค์ล้างจานนะครับ บางทีในการวางระบบห้องล้างจานอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบริเวณที่เป็น dishwashing area อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องดูอุปกรณ์ด้วยว่าโอเคกรเนี่ยซิงค์เนี่ยมันควรจะใหญ่กว่าขนาดปกตินะ เพราะว่าเนี่ยซิงค์ตัวนี้กว้างเป็นเมตรเลย เพราะว่าบางทีเรามีกระมังใหญ่ มีหม้อใหญ่ มีกระทะใหญ่อย่างเงี้ยล้างอ่ะมันจะได้ลงได้นะครับ อันนี้ก็หลุมใหญ่กว่าปกติใส่หม้อแกงไทยเบอร์ 35 เบอร์ 40 ได้เลยสบายมากอย่างเงี้ยนะครับ ตัวชั้นวางเนี่ยก็จะใหญ่แล้วก็ยาวกว่าปกติ ยื่นออกมาด้านหน้ามากกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามันจะทำให้วางของได้ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเคลียร์อีกจุดหนึ่งนะครับ ให้ดูคร่าวๆ จุดเคลียร์หลังจุดบริการอย่างเงี้ยนะครับ บางที่เป็นโรงงาน บางที่เป็น Catering โรงเรียนนานาชาติ บางที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆ พวกอมตะนครโรงงานรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆพันคนอย่างเงี้ยเขาก็จะวางระบบคล้ายๆประมาณนี้ ก็คือทำอาหารเสิร์ฟด้านหน้า แล้วก็เคลียร์ด้านหลังเลย เพื่อความรวดเร็วก็ล้างเสร็จจัดส่งล้างเสร็จจัดส่งอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ จะได้ใช้งานได้สะดวกด้วย ลักษณะใกล้เคียงกันเลย มีจุดเคลียร์จุดล้างนะครับ มีสายฉีดนะครับสำหรับห้องล้างจาน ก็มีเครื่องล้างจานนะครับ แล้วก็มี rack แล้วก็มีจุดพักจานต่างๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ พวกโซนล้างจานต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 5 นะครับ ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการไลฟ์ครั้งแรกก็คือเกี่ยวกับสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังการติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องติดตั้งตรวจเช็ค แล้วก็ทดสอบระบบอุปกรณ์ต่างๆนะครับของเครื่องครัวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกครัวไทย ครัวจีน ครัวฝรั่งต่างๆนะครับ เมื่อติดตั้งครัวเสร็จใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ทำการทดสอบระบบทุกอย่างนะครับ ให้ครบถ้วนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร เปิดเต็มระบบเลย เตาอบก็เปิดอุณหภูมิเต็มที่เลยสูงสุดเครื่องดูดอากาศตัว hood ก็เปิดให้เต็มที่เลยเช้ายันเย็นตามเวลา service จริงนะครับ เตาเนี่ยโอเคมีอยู่ 8 หัวเนี่ยก็เปิดให้หมดในระยะ 8 หัวเนี่ยเปิดใช้ทุกเตาใช้ให้หนักๆนะครับ เตา grill เตาย่างเตาอบต่างๆเนี่ยใช้ให้หมดเต็มที่เลย เพราะว่าอะไร เราจะได้ตรวจสอบดูว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหม เช่นเอ้ยหัวเตาตัวนี้มันเสียนี่ไม่มีแก๊สออกอย่างเงี้ย แต่บางทีเราเน้นง่ายอย่างเงี้ยโอเคเอ้ยฉันถนัดแค่นี้ฉันใช้อยู่ 2 ตัวยังไม่ต้องเปิดใช้หมดก็ได้อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ แล้วมันก็จะหมดระยะประกัน ความหมายของผมก็คือ อยากให้ทดสอบระบบทุกอย่างเนี่ยเมื่อติดตั้งครัวเสร็จเนี่ยอัดใช้เลย เตาสลาแมนเดอร์ เตาอบ เตา grill เตา Gilder เตา deep fry เปิดใช้เต็มระบบทุกอย่างเลย 3 เดือน 6 เดือนอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยไปเช็คดูว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดปัญหาอะไรนิดหน่อยให้เรียกช่างเลยนะครับ ให้เรียกประกันเลย เพราะว่าเรายังอยู่ในระยะประกัน มันเป็นโอกาสของเรา เพราะว่าติดตั้งครัวแต่ละทีก็ใช้เงินไม่ใช่น้อยนะครับ หลักแสนหลักล้านทั้งนั้น ฉะนั้นก็ต้อง win-win ทั้งสองฝ่ายเขาก็ติดอุปกรณ์ที่มีคุณภาพให้เรานะครับ ดูแลแล้วก็บริการให้เรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 หัวข้อนะครับ ในการเบื้องต้นนะครับ ในการนำเสนอวิธีการวางระบบห้องครัวเบื้องต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมา recap ให้ดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 1 เมนูนะครับที่เราต้องให้ความสำคัญคิดเมนูกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อมาก็วาดแบบในกระดาษนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ ต่อมาก็ส่งต่อให้บริษัทวาดแบบนะครับ ต่อมาก็ workflow การทำงานนะครับ ต้องดูให้ดีดูให้ละเอียดเลยตัว workflow เนี่ย เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญทำให้เราทำงานสะดวกแล้วก็ง่าย ถ้าเราวาง workflow การทำงานไม่ดีเนี่ย 1 อาหารจะออกช้า พนักงานเนี่ยจะเหนื่อย เพราะว่าครัวมันไกลกัน แล้วก็การทำงานก็จะ cross กันหมดไอ้ครัวไอ้ที่ล้างจานชนกับ เตาผัดอย่างเงี้ยวางกันไม่เป็นระบบอย่างเงี้ยก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ ต่อมาก็ระบบห้องครัวต่างๆนะครับ ผมก็แนะนำเบื้องต้นไปครัวไทย ครัวจีน ครัวยุโรปต่างๆไปนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัย ระบบแก๊สก็แนะนำเบื้องต้นไปนะครับ จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดีนะครับ ก็ออกมาเป็นครัวให้เราได้เห็นกันแล้วก็ใช้กันนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ เปิดคอร์ส private course นะครับ สอนเกี่ยวกับการวางระบบห้องครัวนะครับ ประมาณ 14 ด้านนะครับ สอนอยู่เป็น private สอนอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปบริการทุกที่ทั่วประเทศนะครับ มีทั้งหมด 16 ด้านนะครับ ก็จะมีพวกแนะนำภาพรวมคอร์สออกแบบระบบครัวประเภทครัววางแปลนอุปกรณ์บุฟเฟ่ไลน์รูปแบบครัวสมัยใหม่นะครับ เมนูอาหาร recipe การคิดต้นทุนต่างๆ การขายอาหาร เดลิเวอรี่ คอนเทนต์สื่อโฆษณา การยิงโฆษณา มากมายครอบคลุมทั้ง 16 ด้านนะครับ แล้วก็สอนอยู่ประมาณ 2 วันนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 2 วันเนื่องด้วยเนื้อหาเยอะมากนะครับ แล้วก็ยังมีพวกเอกสารนะครับ แจกฟรีให้ด้วยนะครับ ประมาณทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 รายการนะครับเป็นเอกสารสำหรับการใช้งาน แล้วก็เป็น checklist สำหรับร้านอาหารนะครับนำไปใช้เปิดใช้ checklist ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็ให้การปรึกษาต่อเนื่องอีก 1 ปีเลยนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อ add เข้ามาได้นะครับ ที่ LINE ChefsDan นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์แรกนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ เดี๋ยวไลฟ์หน้าๆเนี่ยจะพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้น แล้วก็นำสิ่งที่เป็นความรู้ด้านครัว ด้านอาหาร ด้านการขายของ Delivery ขายของออนไลน์ แล้วก็สอนทำคอร์สออนไลน์ขายนะครับ สร้าง Passive Income นะครับ ทั้ง 4 ด้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ สลับหมุนเวียนความรู้ปรับเปลี่ยนกันมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ